เอาคิว เอาไหนอะรถพี่
พี่หนุ่มบอกว่ารถพี่ฟู่ซ่อมยังไม่เสร็จครับ พี่หนุ่มก็เลยให้ผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้พี่ฟู่แทนครับ
พี่นัดดูตัวกับสาวครั้งแรกเนี่ยจะให้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
ใช่ครับ แล้วพี่หนุ่มก็ฝากมาบอกด้วยครับว่า พี่หนุ่มฝากมาบอกว่าพี่ฟู่จะเลือกผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย หรือว่าจะเลือกผู้หญิงที่ใช้ชีวิตกินเที่ยวไปวันๆครับ
พี่ก็ต้องเลือกผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยสิ นี่จะทำอะไรของแกเนี่ย
พี่หนุ่มบอกว่าถ้าอยากได้ผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยให้ใส่ชุดนี้ไปครับ แต่ถ้าพี่ฟู่อยากได้ผู้หญิงที่กินเที่ยวใช้ชีวิตไปวันๆให้พี่ฟู่ใส่ชุด นี้ที่ใส่ตอนนี้ไปได้เลยครับ
เออก็ได้ รถเปลี่ยนที่ไหนล่ะ
ให้พี่ฟู่เจอรักแท้นะครับ
แม่คะเดี๋ยวหนูต้องไปพบลูกค้าอีกนะคะ เรื่องดูตัวเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่หนูต้องขับรถค่ะ โอ๊ย
ขอโทษนะครับ
ขอโทษค่ะ
พอดีผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานแล้วอะครับ ก็เลยไม่ค่อยคล่อง
แล้วนี่คุณบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ ให้ฉันพาคุณไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คร่างกายดูก่อนไหมคะ
ไม่ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับรถคุณเป็นรอยเลยอะเดี๋ยวยังไงค่าซ่อมเดี๋ยวผมจะจ่ายให้คุณเองนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คือคุณทำงานเป็นช่างเงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไร รถของฉันมีประกันชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวฉันโทรเรียกประกันมาเคลมเองก็ได้ค่ะ
ขอตัวแป๊บนึงนะครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนัดเจอกับผู้หญิงครั้งแรกก็ปล่อยให้ผู้หญิงต้องรอเนี่ยนะหมายความว่ายังไงฮะ
พอดีผมกำลังมานะครับผมใกล้จะถึงแล้วครับ ใช่คุณเจนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แต่ฉันไม่ได้เรียกช่างนะคะ รถฉันไม่ได้เสียค่ะ
คือผมชื่อAFUครับ ที่คุณดาวเขานัดให้เราสองคนมาเจอกันนะครับ
บ้าหรือเปล่า คุณดาวบอกว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โต ทำไมถึงเป็นแค่ช่างกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
ช่างแล้วมันยังไงครับ ช่างก็เป็นอาชีพที่สุจริต หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ
แล้วไงเหรอ เดือนหนึ่ง แกจะหาเงินได้เท่าไหร่เชียว กระเป๋าใบเดียวของฉันเนี่ย มากกว่าเงินเดือนของแกทั้งเดือนอีก สภาพแบบนี้ยังมีหน้าออกมาดูตัว ไม่เจียมกะลาหัวเลยนะ หัดดูตัวเองบ้างนะ เสียเวลา
ฮัลโหลครับ ผมขอเลื่อนเวลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับพอดีผมติดธุระนิดนึงนะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับคุณซี